วันนี้กิ่งจะพาเพื่อนๆมาชม Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า LDA สีเทา พร้อมแปลงหน้า มิวเอ็กซ์ และเปลี่ยนเบาะหนังกันค่ะ ก่อนเปลี่ยนภายนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และภายในก็ยังคงเป็นเบาะผ้าอยู่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเดิมๆเลย เดี๋ยวกิ่งจะพามาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เสร็จแล้วจ้า เป็นไงบ้างคะ สวยงามมากๆเลย เปลี่ยนเป็นหน้า มิวเอ็กซ์ เรียบร้อยแล้วจ้า รุ่นนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะสำหรับรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า LDA นะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็ได้ทำการเปลี่ยนเบาะหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวกิ่งจะพาไปดูด้านในกันบ้างนะคะว่าเป็นประมาณไหน มาชมด้านในกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเบาะหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกเลยค่ะว่าเดิมทีอะค่ะยังคงเป็นเบาะผ้าอยู่ ลูกค้าก็ขอเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเลือกเป็นดำด้ายขาวนะคะ เราก็เดินด้ายขาวแบบชัดมากๆเลย แล้วก็ลายค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ แผงประตูเราก็เปลี่ยนให้หมดเลยนะคะสำหรับเบาะหนังเนาะนี่ให้ดูงานแบบชัดๆใกล้ๆกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าเปลี่ยนรอบคันกันเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ กิ่งก็ได้รีวิวไปหลายคลิปมากๆแล้ว แต่อันเนี้ยขอพูดคร่าวๆนะคะ อาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากเนาะไฟนะคะก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ จะมีกล้องขนาดถอยหลังที่ built-in มากับเบ้ามือจับให้นะคะ
กันชนท้ายมีมาให้ค่ะ เบ้ามือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ
สวยมากจริงๆเลยค่ะคันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้แต่งประมาณไหนนะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแปลงหน้า มิวเอ็กซ์ เปลี่ยนล้อแม็กจัดทรง หรือว่าเปลี่ยนเบาะหนังนะคะ จัดให้ตามคำขอสวยตามสั่งแน่นอนค่ะ ทักมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์สามารถแอดไลน์ได้ค่ะ หรือว่าจะทักมาช่องทางเพจก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อยากได้รุ่นไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ